เย้ Idol Play Room มาแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับทิชานะคะ วันพฤหัสใกล้จะสิ้นเดือนแล้วด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ต้อนรับทุกคนด้วยความสดใสกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่าน้องๆ ILY มาอยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ ดีใจจังเลยได้เจอกันอีกแล้วนะคะ มาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ด้วย แต่ว่าก่อนอื่น say hi ทักทายแนะนำตัวกันทีละคนก่อนเลยดีกว่าค่ะ
หนึ่งสี่สาม I L Y ไอลี่ สวัสดีค่ะ พวกเราไอลี่
สวัสดีค่ะพลอย ILY นะคะ
สวัสดีค่ะ นีไนลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกตาล ILY ค่ะ
สดใสทุกครั้งที่มา รู้สึกเลยว่าห้องเรามันเออมันดูสว่างขึ้นมันดูแบบมีแต่ความน่ารัก
ดีใจค่ะ
จริงๆน่ารักจริงลูกโดยเฉพาะซิงเกิลใหม่นี้ แต่ว่าก่อนจะไปพูดถึงซิงเกิลนี้อัปเดตหน่อยดีกว่าว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา เป็นยังไงกันบ้าง ไปทำอะไรกันมาบ้างจ๊ะ
อืมปีใหม่ที่ผ่านมาหนูก็ต้องบอกว่าได้พักผ่อนแหละ แต่ว่าพวกเราก็จะวุ่นอยู่กับการปล่อยซิงเกิลใหม่ด้วยก็คือเพลงปิงป่องนั่นเองค่ะที่เพิ่งปล่อยไป
ก็คือต้องมีการเตรียมซิงเกิลนี้ด้วยใช่ไหมซ้อมเต้นอะไรใด
ใช่
เพราะสังเกตก็คือเปิดปีใหม่มาหนูก็ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยปิงป่อง
ๆ จริง
ปิงป่องต้อนรับปีใหม่
ถูกต้องความสดใสต้อนรับปีใหม่
สุดๆไปเลยเหมาะมากถูกต้องแล้วเป็นช่วงเวลาที่ถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็เห็นว่าก่อนหน้านี้น้องๆเหมือนแบบของที่ค่ายอะเนาะมีเป็น showcase ไปด้วย
อ่าใช่ค่ะ
สดๆร้อนๆเลย เป็นไงบ้างงานนี้
โอ้งานนี้ก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าคนเยอะมาก ๆ แล้วเป็น showcase ของค่ายที่เราได้มาร่วมปีแรกด้วยค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะปีแรกเลยค่ะ
ต้องทำอะไรบ้างใน showcase นี้
เอ่อเราต้องเตรียม perform ปิ๊งป่องเป็นที่แรกค่ะ เป็นที่แรกที่เราเอาปิ๊งป่องออกมา perform ใช่ค่ะ
ก็คือบนเวทีนี้เลย
ใช่ แล้วก็มีเพลงปสดที่ปล่อยไป เมื่อก่อนที่จะปล่อยปิ๊งป่องเนี่ยก็เปลี่ยน pattern โชว์ใหม่ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่
ว้าวแต่พี่ชอบ costume ชุด
เฮ้ย
ที่โชว์
เป็นกวางค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยอะฉันเห็นแล้วฉันก็แบบฉันอยากไปหากางเกงขนๆมาใส่บ้างจังเลยอย่างงี้แต่ดูแล้วไม่กวาง ดูเป็นวัวแก่นะคะช่วงนี้เล่นตัวเองก่อนไม่เจ็บเอาแล้ววันนั้นแฟนๆอ่ะ ให้การตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดีมาก ๆ เลยค่ะ ได้ได้ยินเสียงคนกรี๊ดเยอะมากแบบทะลุ in-ear เลยเนาะ
คือเหมือน พี่ๆเขาเล่นกับเราตลอดแบบเราเล่นอะไรด้วยเขาก็จะเล่นกับเราตลอดอะไรเงี้ย
เรามีการซาวเสียงว่าดุงดิงปิงปอง
แล้วเขาก็ร้อง
ร้องได้ร้องได้ค่ะ
โอ้ my god จริงไหมเนี่ยทุกคนร้องกลับมาได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ซ้อมมาเพื่อการนี้
ถูก
ใช่ค่ะ
ต้อง
ฉันรู้สึกว่าฉันช้าไปละ พี่ช้าไปแล้ว พี่พยายามซ้อมอยู่แต่พี่ยังร้องไม่ได้ เดี๋ยววันนี้พี่จะทำให้ได้
ค่อยๆ
ถือว่าเป็น
ค่ะค่อยๆไป
นะคะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศดีๆเนาะวันนั้นก็คือไปกันทั้งค่ายเลย
ใช่ค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วก็เห็นบอกว่าน้องนีนกำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ หนูมีภาพยนตร์ค่ะเดือนมีนานี้วันที่สิบสอง
ค่ะ
มีนาค่ะ เรื่อง Ghost Board ค่ะ
อันนี้เป็นภาพยนตร์เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ดีเลยเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามได้เรื่องนี้ character ประมาณไหน
เอ่อเรื่องนี้ character ชื่อพริกไทยค่ะ จะเป็นค่อนข้างตรงข้ามกับหนูมากๆ เป็นเด็กเงียบๆ มีปม ตอนนี้ teaser ยังไม่ได้ปล่อยเป็น Official Trailer มาก่อน ถ้าอยากรู้ character ก็รอติดตามได้ค่ะ
เฮ้ย แล้วอย่างนี้ในในหนังเราจะเป็นผมสีนี้ไหม
ไม่ค่ะ คือเรื่องนี้หนูถ่ายเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว เพราะว่า
สองปีแล้ว
เรื่องเนี้ยปั๊ม ซี จี อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของเรื่องเลยค่ะ
อ๋อ ก็เลยทำคือถ่ายทำอะถ่ายทำไว้สักพักใหญ่แล้วเนาะ แต่ว่ามันต้องมาทำงานหลังบ้าน post production
ใช่ค่ะ
อีกนานเลย
ใช่คือหนูอะถ่ายทำช่วงที่หนูเพิ่ง audition เข้า เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ เลยค่ะ
โห
ใช่
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูผลงานการแสดงได้เนาะภาพยนตร์อ่ะแต่คราวนี้กลับมาที่ซิงเกิลนี้กันดีกว่านะคะ
ได้เลยค่ะฝากด้วยค่ะ
เพลงนี้มีชื่อว่า
ปิ๊งปอง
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 ค่ะปิ๊งป่อง
ปิ๊งป่องในที่นี้หมายถึงอะไร
ปิงป่องจริงๆสำหรับ ily มันเป็นคำแบบ
แสลง feel feel นั้นค่ะ
แสลงเหมือน แบบ เจอเขาแล้วเราชอบเขาเลยมีความรู้สึก
เรารู้สึกปิ๊งป่อง
ปิ๊งปิ๊ง
ปิ๊งป่อง
มันคือความรู้สึก feel feel นั้นค่ะ
มันแบบปิ๊งปิ๊งปิ๊งป่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คือถ้าเป็นคนรุ่นพี่มันก็จะมีความแบบปิ๊งเลย
ปิ๊ง
ปิ๊ง
เนาะ
ป่องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออแต่พอเป็นปิ๊งป่องเออมันน่ารักขึ้น
ใช่
ใช่เพราะว่าเราเป็น
ค่ะ
ily
เออ
ใช่แล้ว
ปิ๊งป่อง
ก็คือความรู้สึกเหมือนเวลาเราไปเจอคนที่ชอบอย่างเงี้ยเหรอคะ
ก็แบบ
แล้วก็ปิ๊งป่องขึ้นมา
ใช่ค่ะปิ๊งป่อง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเพลงนี้ก็เป็น feel แบบแอลเอิร์นคนที่เราชอบ
ถ
ใช
เออถูกต้อง
ูก
่
ค่ะ
น่ารักเลย เพลงนี้ได้ใครมาทำงานให้บ้างคะเบื้องหลัง
เพลงนี้เป็นพี่จิกเป็นคนแต่งให้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
เยี่ยม เขาไปเอาคำพวกนี้มาจากไหน
ค่ะหนูก็สงสัย
หนูก็สงสัยตอนฟังครั้งแรก
สร้างสรรค์มากมาก
ใช่ปะครั้งแรกที่หนูฟังอ่ะ หนูงงปะว่าไอ้ปิ๊งป่องดิ้งดองป้องปิงป้องปิงไงมันมายังไงอ่ะ
หนูอึ้งตั้งแต่ท่อนแรกเลยค่ะ
คือ อึ้ง
อึ้งตั้งแต่ฟัง demo เลย
อึ้งตั้งแต่ฟัง demo
แล้วหนูมีคำถามไหมคะว่า เอ้ย พี่ไปเอา inspiration อะไรมายังไงจากไหนคะ ได้ถามพี่เขาไหมคะ
เฮ้ยพวกหนูไม่ได้ถามค่ะทำแค่ทำความเข้าใจกับคำว่าปิ๊งป่องนี้ไปเรื่อย
อุ้ย ใช่ ไปเรื่อย
เข้าใจเพราะว่า จริงๆอะเมื่อกี้พี่ยังถามน้องอยู่เลยเนาะว่าแบบเฮ้ยมันจำยากไหม
ๆ ใช
แล้วมันจำยังไง่แล้วเคยร้องผิดบ้างไหมแต่จริงๆสำหรับน้องๆก็คือ ถ้าจำแล้วมันจะจำเลย
ๆใช่ค่ะ
คือหนูว่ามันเป็นเมโลดี้ที่ถูกกำหนดมาแล้ว ว่าถ้าเราจำได้ครั้งหนึ่งอ่ะมันจะจำได้ไป
มันจะจำตลอดไป
ใช่มันก็จะ
เรื่อยๆ
flow
ใช
มันจะ flow
เลย
่
น้องแนะนำมานะคะว่าจำทีละห้อง
อ่า
ค่อยๆค่ะจำ
เออ
จำทีละห้อง
ทีละสี่สี่คำดุงดิงปิงป่องแล้วก็ไป
อ่ะ
แล้วค่อยดิงดองปอง
เรื่อยๆใช่
หนูเชื่อว่าทุกคนทำได้แน่นอน
ปิ่ง
ทำได้สี่ห้องหายใจอะไรอย่างเงี้ย
มี มีคนทำได้เยอะแล้วด้วย
อยู่แล้ว
เฮ้ยได้แล้วค่ะเก่งมาก
เก่งมาก
แล้ว
มีคนมาเล่น challenge ใน TikTok ด้วย
ใช่ไหมคือพี่เห็นตอนแรกใน TikTok แล้วพี่ก็แบบ เฮ้ยเพลงอะไรอ่ะ แล้วแบบ เฮ้ยมันท้าทายอ่ะ
ใช่
มันแบบดีมากกระแสตอบรับกลับมาก็ดีมากๆเลยเนาะตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้อยากรู้ว่าเพลงเนี้ยมันในความรู้สึกพี่นะ พี่ว่ามันแตกต่างจากเพลงก่อนๆเหมือนกันอย่างเนี้ยเพลงเองก็จะมีแบบเป็นท่อนภาษาอังกฤษ
อ่า
อ่าใช่
ที่มันเยอะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นด้วยเนาะเออ
ปกติไม่มีใช่
ใช่ไหมปกติจะไม่ค่อยมีเออรู้สึกว่าทำไมเพลงนี้มันถึงแบบต้องใช้ภาษาอังกฤษเยอะกว่าเพลงอื่น
ใช่ค่ะ
คือจริงๆตั้งใจให้ ily โตขึ้นในทุกๆซิงเกิลด้วยค่ะ คือพวกหนูยังคงคอนเซปต์ที่ยังสดใสยังเป็น
ily เหมือนเดิมค่ะ
เออไอลี่เหมือนเดิมแต่ว่าในทุกๆซิงเกิลก็จะ
จะมี situation เพิ่มขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะโตขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอ๋อโอเคอ่ะถ้ายังถ้าลองย้อนไปดูซิงเกิลแรกของเราก็จะแบบ
เด็กมากเด็ก
เด็ก
งอแงแล้วหนึ่ง
มากๆจริงๆค่ะยังงอแงอยู่
ๆเออ feel งอแง
งอแงอยู่เลย
เลย
ใช่ไหมใช่ไหมเพลงนี้ก็จะดูแบบโตขึ้นอีกหนึ่ง step เนาะแต่ละคนมีท่อนที่ชอบที่สุดในเพลงนี้ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
อุ๊ย
อุ๊ย
ขอคนละหนึ่งท่อน
เราต้องพูดตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าเราแบบตอนที่เรายังไม่รู้ว่าใครจะได้ร้องท่อนไหน
อุ๊ยเราต้องพูด ใช่ใช่
อ๋อใช่
พี่ตันพูดเลย
คือเราอะชอบท่อนท่อนมีนท่อนภาษาอังกฤษ
ไม่หนูกับพี่ลูกตาลนะชอบท่อนนีน
ใช่ชอบมากแล้วฝึกด้วยนะคะ
ไอท่อน อ๋อท่อน You say that's my first night that's cap
ฝึก เพราะว่าอยากร้องท่อน นี้ ใช่
Actually my princess to put my lip back
ก็คือฝึกว่ากะจองฉันอยากลองท่อน
ใช่
ใช่
เราสอง
มีน
ประเด็นคือ
คนจอง
แล้วหนูอ่ะ
หนูกับพี่ลูกตาลจอง
ไม่ได้เลยค่ะ
หนูไม่ได้อยากหนูทุกคนบอกโอ้ยหนูไม่ไม่ได้อยากได้ท่อนนี้เลยถ้าทุกคนอยากได้ก็แบบว่าบอกพี่ๆเขาได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ลองได้เลยเออเออ
เราพลาดท่อนนี้
แล้วมันเป็นหนูทั้งเพลงเลย
จริงเหรอ
มีได้ร้องท่อนนี้คนเดียวเลยค่ะ
ไม่แล้วประเด็นคือมันมีแบบเพลงนี้ใช่ไหมคะ มีท่อนเนี้ยวนมาสามรอบ
อุ๊ย
หนูก็คิดว่าพวกหนูจะได้คนละอัน
คนละรอบ
ใช่
แต่นินเก็บหมด แล้วหนูกับพี่ลูกตาลอย่างเงี้ย
เย้โอ้ยแล้วจริงๆเวลาแบ่งอะทีมงานบอกไหมคะว่าเรามีการแบ่งยังไงโปรดิวเซอร์ได้บอกปะ
จริงๆ แต่ละเพลงมันค่อนข้างคละๆกันไปค่ะคือมันอาจจะมีอาจจะมีแนวเดิมๆบ้าง
ใช่
อย่างเช่นพี่ลูกตาลจะอยู่แบบท่อน bridge ท่อน drop อะไรเงี้ยเยอะ หนูจะอยู่ท่อนแรปพลอยก็จะมีท่อนแบบที่ค่อนข้างบิวคนดูก่อนจะเข้าท่อนฮุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมี
ค่ะ
pattern เดิมแต่ว่ามันก็จะมีหลายเพลงที่หลายท่อนที่สลับบ้างอะไรเงี้ยให้มันไม่ซ้ำคนดูจะได้เซอร์ไพรส์
สลับ กันไป
ใช่
หลายๆครั้ง
มันอาจจะแล้วแต่ว่าเพลงนั้นสไตล์เสียงของใครเข้ากับท่อนไหนด้วยแล้วเนาะไม่เป็นไรนะลูกนะไม่เป็นต่อไปนะลูก
ใช่
เราจองใหม่ซิงเกิลหน้าเราจองเลย
จองไหม
เออซิงเกิลหน้าบอกเลยหนูจองท่อนนี้ค่ะหนูขอร้องนี่อย่างนี้เลย แสดงว่าทุกคนชอบท่อนที่นีนร้อง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลองให้ฟังอีกทีได้ปะ
อ่ะมา
ลอง
พร้อมกันเหรอ
เย้
หนึ่งสองสาม
You said I smile first, now that's cap. Actually, my brain says I push my lips back.
มันคือแค่นี้แต่มันรัวมาก
แต่มันมีคำแปลก็คือมันแปลว่าแบบคุณอะเห็นว่าฉันยิ้มก่อนแต่ไม่ใช่เหล็กดัดมันแค่ดึงขึ้นไปทำให้ยิ้มเฉย
ลึกซึ้งมาก ขออวยยศให้คนแต่งอีกรอบนึงเฮ้ย พี่ไม่เคยไปได้ยินประโยคแบบนี้มาก่อนวัยรุ่นเขาใช้กันเหรอลูก ก็ไม่
ค่ะไม่หนูเพิ่งเคยได้ยินจาก
หนูก็เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
มันลึกซึ้งมากเหล็กดัดแค่ดึงขึ้นไปให้ฉันดูเหมือนยิ้มอยู่
ใช่แต่จริงๆฉันไม่ได้
จองกับตาล
ยิ้ม
very good เลยนะคะ เอาแล้วเพลงนี้จริงๆสำหรับเรารู้สึกว่าร้องยากไหมคะ หรือว่าชิวๆแบบตามสไตล์
จำยากแล้วกัน
หนูจำยาก
เนื้อยาก
ทุกคนว่ายาก
ใช่
ตรงไหน
จำเนื้อยาก
ดุง
อ๋อมันมี
เบรกแดน
Break dance ด้วย
มันไม่ได้
มันมันยากกว่าท่อน intro อีกค่ะ
มันยากด้วยจังหวะของมันเหรอหรือว่ายังไง
เนื้อด้วย
แล้วคำมันซ้ำบ้างไม่ซ้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาแล้วมันไม่ได้เหมือนท่อนแรกเหรอ
ไม่เหมือนค่ะ
เอาล่ะทุกคน
เอาจริงไหมพวกหนูสารภาพได้เลยว่าบางทีก็ท่อนท่อนเนี้ยพวกหนูก็ยังร้องไม่ค่อยได้
เฮ้ย
จำไม่ค่อยได้
มันยากมาก
ตอนจะอัดเสียงคือนั่งอยู่งั้น เฮ้ย รอบนี้ได้ เฮ้ย รอบนี้ฟลุกรอบท่อนนี้ได้ มันจะมีเหมือนเป็นสองอันอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมเขาไม่ทำให้มันมันเหมือนกันไปเลยตั้งแต่แรกเราก็ท่อน
จะได้แหวกแนว
มี
มีกิมมิค
มีกิมมิค
เพราะมันเป็น break dance ครั้งแรกที่ ILY มีด้วยค่ะ
อ๋อ
พวกหนูไม่เคยมี break dance
จริงเนาะจริงเนาะแล้วพี่เห็นใน เอ็ม วี ก็คือแบบโอ๊ยเต้นสะบัดเลย
สะบัดค่ะ
เริ่มมาอันนี้คือจะเป็นท่อนที่ยากที่สุดแล้วเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันว่าอ้าวเหรอไม่เหมือนกันงั้นต้องไปซ้อมใหม่แหละ
ใช่
จำอันแรกได้แล้วต้องมาจำอันนี้
break dance
นี่อ่ะถ้างั้นมามาพูดถึงตัว เอ็ม วี กันบ้างดีกว่า พอเพลงเสร็จแล้วแน่นอนว่าต้องมี เอ็ม วี นะคะ เอ็ม วี ปล่อยมาแล้ว แล้วก็ยอดวิวแบบไปเร็วมากเลยอะ
ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
อันนี้ปล่อยมาประมาณกี่วันคะ
เอิ่ม
ถึงอาทิตย์ไหม
แต่อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่พี่ดูล่าสุดประมาณสองล้านกว่าปะ ฮะสองล้านหกแล้ว
อ๋อเหรอคะ
สองล้านหกแล้วทุกคน เป็นไงบ้าง feedback ที่กลับมาเพลงนี้
เพลงนี้เพลงนี้ feedback ดีมากๆค่ะตั้งแต่ตอนปล่อยออกไป
ดีมากๆ
ซึ่งมันก็ดีเพราะท่อนท่อนแรกที่ทุกคนแบบมันร้องยังไงคะอะไร
ดุง
มัน challenge ทุกคน
อย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
ใช่
ก็แบบขอบคุณมาก
จริง
ๆ ค่ะที่แบบว่า
ขอบคุณค่ะ
support พวกหนูแบบดีมาต่อตั้งแต่ซิงเกิลแรกยันซิงเกิลล่าสุดเลยค่ะ
นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นซิงเกิลที่ สี่ แล้ว
ใช่ค่ะ
การถ่ายทำ เอ็ม วี เป็นยังไงบ้าง เราน่าจะแบบเริ่มชินแล้วล่ะถ่ายทำ เอ็ม วี
ครั้งนี้ต้องบอกว่าเราไปนอกสถานที่กันอีกแล้วก็คือเป็นโรงเรียนนะคะเป็นแบบว่าถ่ายหลาย
เออ ค่ะ
ๆ ฉากในโรงเรียนแล้วต้องบอกว่า เอ็ม วี นี้หนูรู้สึกว่าสร้างสรรค์มาก ๆ แล้วก็มีหลายซีนที่แบบว่า มีเขาเรียกไง artwork ด้วย
อ่าใช่
เอ็ม วี นี้มี artwork ที่น่ารักมาก ๆ ค่ะ ได้พี่โมสมาเป็นผู้กำกับค่ะ
และแน่นอนว่านอกจาก artwork ที่น่ารัก พระเอก เอ็ม วี ก็น่ารักมากเลย ใครคะเนี่ย น้องคนนี้เขาเป็นใคร
พี่แอสตัน
พี่แอสตันซึ่งซึ่งหลายคนอาจจะรู้จักเขาแบบว่าในฐานะคู่จิ้นเนาะใช่ไหมโชกุนแอสตันนั่นเองนะคะนี่ก็ชวนแอสตันมาถ่าย
ใช่
เอ็ม วี ด้วยกัน มีเขินบ้างไหม
ต้องถามพลอย
นี่
พลอยเข้าซีนด้วยกัน
เพราะว่าพลอยเป็นตัวหลักเป็นเหมือนแบบนางเอก เอ็ม วีใช่ไหม
ใช่ feel feel หนูแบบต้องแบบว่าในฉากหนูต้องไปชอบเขาสองคนนี้ต้องห้ามหนูไม่ได้พลอยห้ามจีบก่อนนะ
ทำไมอ่ะทำไมไปห้ามเขาอ่ะ
คือด้วยความที่ storyboard มันสร้างมาว่าเราเป็นผู้หญิงตัวท็อปในโรงเรียน
ตัวแม่ คิดไปเอง
ชอบตรงนี้ที่คิดมาให้เราว่าคิดไปเองนะ
คิดไปเอง
ใช่
ว่าฉันเนี่ยแหละตัวท็อปเออ
ใช่เราต้องให้เขามาจีบ เราห้ามจีบก่อน
ห้ามจีบก่อนนะ เดี๋ยวเสียฟอร์ม
อ๋อในแง่นั้น
ใช่ค่ะ
คือถ้าเราชอบใครเราอืมอย่าเพิ่งไปเผยหมด
ใช่แล้ว
ให้เขามาจีบเราก่อน แต่สุดท้าย
หนูก็ดื้อนะ
อันนั้นไง
หนูดื้อแต่ว่าสองคนนี้ต้องเป็นคนห้ามไง
เออเออ
แบบในฉากใน เอ็ม วี มันจะเป็นพวกฉากที่หนีกับพี่ตันห้ามหนูมากกว่าก็อย่าพ่ออย่าอย่า
เออ แต่ว่าเราก็จะพยายามแบบไปใกล้เขาไปเลยเขาให้ได้อย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่สุดท้ายเราก็คือเป็นคนที่แบบได้มงไปปะ
อุ๊ย
ผู้ชายแบบมงลงปะ
มงลงเลยอะ
นี่ไงเห็นไหมน่ารักมาก อยากรู้ว่ามันมีฉากที่เหมือนแบบมองตากันอะเขินไหมคะ
อุ๊ยถ้าฉากจริงๆอะหนูรู้สึกว่าอุ๊ยหนูอุ๊ยหนูเล่าตรงนี้ดีกว่าหนูเผลอไปจิ้มตาพี่แอนตันจริงๆ
เอายังไงอะทำไมอะ
เพราะว่าตอนนั้นหนูมาแบบเหมือนมันหนูหนูต้องถ่ายหลาย take มากๆใช่ไหมคะแล้วต้องแบบหนูต้องจ้องตาพี่แอสตันแล้วแบบเขินจนจิ้มตาเขาเลย
ค่ะ
แล้วทีเนี้ยมันต้องใช้มุมกล้องได้ใช่ไหมคะ แต่หนูสะดุดถุงทรายตอนที่พี่เขากันกล้องอะค่ะ
เพราะว่าเราตัวเล็กเกินไปก็เลยใช้ถุงทราย
ใช่หนูตัวเล็กเกินไป
แล้ว
ถุงทรายลูกอย่างนี้ไปจิ้มตาแต่พี่แอสตันเขาก็หลับตาทันหนู
โอ้ตายแล้ว
หนูรู้สึกผิดมากจริงๆแล้วรอบถัดมาหนูก็เลยแบบระวังมากขึ้น
แล้วเขามีแบบโอ๊ยถ่ายต่อไม่ไหวแล้วค่ะปวดตามากเลย
อุ้ยไม่โดนค่ะไม่โดน
หลบเกือบเกือบ
หลบทัน
ยังหลบทันค่ะ
เวลาจ้องตาเราจ้องจริงไหมเพราะพี่เคยได้ยินดารารุ่นก่อนๆเนาะเขาบอกว่าฉากจ้องตาให้มองติ่งหูเราจะได้ไม่เขินของหนูจ้องจริงปะ
จ้องจริงค่ะ มีอย่างนี้ด้วยเหรอคะลองจริงเหรอ
ใช่เขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนการหลอกสายตาในกล้องให้เหมือนว่าเราอะจ้องเขาอยู่แต่จริงๆเรามองติ่งหูเขาอยู่
หรือหน้าผากก็ได้อะไรเงี้ย
เอ อ เราจะได้ไม่ต้องแบบรู้สึกเขินมากอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแล้วหนูไม่เขินเลยหรอ
หนูไม่ ถ้าใน เอ็ม วี อะถ้าทุกคนต้องดูว่าในฉากใน เอ็ม วี สองคนนี้ฮอปมาก
เอ
เออพวกหนู
อ
จะเป็นคนนี้สองคนนี้จะเป็นคนฮอปมากกว่าแหละ
เขิน
สองคนนี้เขินกว่าอีก
หนูถ่ายหลาย take ไง
ถูก
อ๋อ
มันก็เลยแบบว่า
เริ่มชิน
เริ่มชินเริ่มชินใช่
นะคะน่ารักมากมีฉากแบบน่ารักน่ารักจริงๆแบบเยอะเลยนะไปดูกันได้แล้วก็ เอ็ม วี ถ่ายออกมาสวยมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นโรงเรียนนานาชาติอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
feel เหมือนอยู่แบบเกาหลีญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ
ใช่โรงเรียนสวยมากค่ะ
โรงเรียน
ด้วย mood
เนาะ
สวยมากใช่
เอ็ม วี ด้วยมือค่ะ ด้วยโทนสีหรือแบบว่าต่าง
จริง แล้วหนูใส่ชุด feel แบบหนาวๆหน่อยตอนถ่ายหนาวไหมคะ
อุ้ย
ร้อน
ๆเราโอ๊ย
วัน
มาก
วันนั้น
วันนั้น
เลยค่ะ
หนาว
หนาว
เอ้า
วันนั้นตอนเช้าหนาว
วันนั้นหนาว วันนั้นอากาศเย็น
อ๋อเย็นหนาวก็ได้
วันนั้นตอนเช้า
วันอากาศเย็นมากค่ะ
คือพวกหนูอะถึงโรงเรียนตอนหนูกับพี่ลูกหนูกับพลอยถึงตอนตีสี่ครึ่ง
สี่สี่ครึ่ง
ซึ่งอากาศสิบสี่องศา
อู้หนาว
อ่ะเช้า
หนาว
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 มากหนาวมาก
มาก
แต่เต้นร้อนไง
อ่าใช่
แต่เต้นร้อนเต้น
ตอนเต้นร้อน
อ่ะ
ร้อน
เพราะว่าเหงื่อหนูหยด
อ่ะโอเค
เหงื่อเหงื่อแตก
แบบ
เพราะว่าพอเต้นๆไปเนาะร่างกายมันก็เริ่ม heat ขึ้น
ใช่
ถูกค่ะ
หนาวแค่ไหนไงก็เหงื่อตกได้
หนูใส่แขนยาวด้วยค่ะทั้งสองชุดเลยเป็นแขนยาวและหนา
ยาว ยาวใช
อืม่ใช่ใช่
เป็นผ้าแบบหนาๆเลยเนาะแต่ว่าชุดน่ารักมากเลยชอบไหมคะลุคเสื้อผ้าหน้าผม
ใช่ค่ะ ชอบค่ะ
ชอบมากเลยค่ะ
ถูกใจเลยใช่ไหม
ถูกใจ
ถูกใจเลยอ่ะ
ถูกใจมาก
แฟนๆก็น่าจะชอบเหมือนกันนะคะเอามาพูดเรื่องท่าเต้นกันบ้างดีกว่าเพราะท่าเต้นน่ารักน่ารักใน เอ็ม วี นี้ก็สามารถไปเต้นตามกันได้ด้วยเนาะมี challenge ใครเป็นคนคิดท่าเต้นให้
ใช่แล้วค่ะ พี่ไข่มุกค่ะ
เป็น พี่ไข่มุกค่ะหรือทุกคนอาจจะรู้จักแบบว่า choreograph เคแคส
เค
นี
เปอร์
คาสเปอ่ร์
เฮ้ย
ใช่ค่ะ
เขาคิดท่าน่ารักน่ารักแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
อุ้ย พี่ทุกคนตกใจทุกคนถามเยอะ
ทุกคนถามอย่างนี้
ไม่เพราะพี่รู้สึกปกติเขาจะเป็นแนวแบบฟาดฟาดหน่อย
มาก
ใช่แนว
เท่ๆนิดนึง
เท่ๆ
เท
ค่ะ
เออเท่ๆแบบอย่างนี้หน่อย
ใช่ ถ้า ดี เอ็ม ก็จะเป็นฮิปฮอปแต่จริงๆแล้ว
ๆใช่
เออ
วิงป่องพื้นฐานท่าก็เป็นท่าฮิป basic ฮิปฮอปเหมือนกันค่ะ
ฮิปฮอป ใช่เป็น basic ค่ะ
อ๋อ
ใส่จริตความ cute
แต่ใส่จริต
ใช่แต่ใส่จริตเข้าไป
เข้าไป
อีค่ะ
จิ้มแก้มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จิ้มแก้ม
เข้าใจแล้วเพราะจริงๆมันมีท่าตอนที่เราต้องโชว์ตอน dance break ด้วยอันนั้นก็
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เต้นแบบเต็มๆเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ ยากไหมคะตอน dance break
อืม ก็
คือหนูว่ามันถ้ามันอาจจะไม่ไม่ได้ยากมากแต่การจับจังหวะแล้วก็
เป็นไง
balance ในแรงที่เราต้องไปต่อเพื่อที่จะร้องในท่อนต่อไปอย่างเงี้ยค่ะค่อน
อืมอืม ค่ะ
โอ้ใช่
ข้าง ค่อนข้างที่ต้อง balance ให้ได้ดี
ใช่ค่ะ
จริงๆ beat ตรงนั้นยากเหมือนกันเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
แค่
ค่อนข้างยาก
นิดนึง
แค่ร้องก็ยากแล้วอะเราต้องเต้นอีกอะ
ถูก
ใช่ป่ะ
โอ้ยครั้งแรกที่หนูได้รับท่ามาพร้อมกับว้าวแล้วเราจะทำยังไงดีนะมันเด้งเด้งยังไงนะอะไรก็ตกใจเหมือนกันค่ะตอนที่ได้รับท่าแล้วก็แบบเปิดเพลงไปด้วย
เราจะขยับปากยังไง
เออก็ต้องแบบซ้อมให้มันแบบเข้าเข้าร่างไปเลยว่างั้นเถอะ
เดี๋ยวทำไม
ใช่ค่ะ
ให้ให้มันชินไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองดูกันได้ในวีก็มีเท่านี้
ใช่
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 ให้ได้ดู
แล้วค่ะ
ค่ะ
กันด้วยนะคะคราวนี้มาพูดถึงเนื้อเพลงเพลงนี้หน่อยดีกว่าคือมันเป็นการที่เหมือนเราไปชอบใครสักคนใช่ปะแต่ใน
อือฮึ
เอ็ม วี อ่ะก็คือเราพยายามจะไม่บอกเขาก่อนถูกไหมพยายามเก็บไว้สองคนนี้พยายามห้ามไว้
อาจจะเป็นพวกหนูพยายามเก็บพลอยพยายามเปิด
หนูพยายามเปิด
เอางี้
ใช่
ถ้างั้นในชีวิตจริงอ่ะถ้าเราชอบใครสักคนอ่ะเราจะเป็นแบบพยายามเก็บหรือเราจะเป็นแบบพยายามเปิด
โห
เออในชีวิตจริงนะ
อุ้ยตอบของเพื่อนๆดีกว่าไหม
อ่ะอ่ะงั้น
อ่ะอ่ะอ่ะ
ยากกว่าเดิมอีก
เอาใครเอาใครสับกันตอบ
สลับกันตอบสลับกันตอบอ่ะ
อือฮึ
หนูตอบของใครดีหนูตอบของพี่ลูกตาละกัน
อ่าได้
ของพี่ลูกตาลหนูคิดว่าเขาอะเขาจะไม่เขาจะเนี่ยเขาจะทำแบบใน
เก็บ
เอ็ม วี เขาจะเก็บแล้วเขาจะแบบว่าให้เขาแบบมาชอบเราก่อนเขาจะทำแบบในเอ็ม
อ่า
วี เลยค่ะ
แล้วเราจะมีการส่งสัญญาณอะไรให้เขารู้ก่อนไหม
หนูว่าเขาอะอาจจะไม่เชิงส่งสัญญาณแต่เขาจะเป็น feel แบบว่า อะไรอย่างเงี้ยแบบ
สายตานิดนิด
แอะแอะนิดนิดสายตานิดนิด
อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมคะ
ก็ตรงอยู่
ตรงไหม
เอ๊
อ่า
ะ
งั้นหนูตอบของพลอย
ได้
พลอยก็คงพยายามเปิดค่ะ เก็บเก็บเก็บไม่อยู่
ใช่
ก็คือเป็น character เดียวกับในเอ็ม
หนูก็
เก็บ
วี
เป็นแบบในเอ็ม
อย่างนั้นเลยคือทำยังไงก็ได้ให้เขารับรู้
วี
จริงเหรอ
เขารู้ปุ๊บเราก็จะสบายใจ อย่างน้อยเขาก็รู้แล้ว
ใช่เก็บทำไมอ่ะแบบถ้าเราชอบใครเปิด
เออ
สุด
ถูกไหมแบบใน เอ็ม วี เลย
อ่ะของ
แต่ว่าเราไม่กลัวแบบเสียใจอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
หนูไม่เคยคิดอะ
ดี
เพราะว่าเพราะว่า
เลิศว่ะ
ดี
เพราะว่าอะไรไม่เคยเสียใจ
เพราะเราต้องสมหวังไง
ไม่เคยเสียใจอยู่แล้ว
โอ้ยแย่มากอะ
ไม่แต่เป็น attitude ที่ดีมากจริงๆถ้าเราจะเริ่มแบบชอบใครสักคนก่อนอะเราต้องมีความมั่นใจในตัวเองในระดับหนึ่งก่อนนะ ไม่งั้นนะเราจะเข้าไปแบบหงอหงอมันก็ดูไม่น่ารักหรอกใช่ปะถ้าเราเข้าไปแบบไม่มั่นใจในตัวเองจะเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ถือว่าดีเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ผู้ชายก็อาจจะรู้สึกว่า อะไรอะอะไรเงี้ยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆนะน้องๆถ้ารู้สึกชอบใครสักคนอะมั่นใจในตัวเองก่อนเอ้ยว่าเราก็มีดีนะอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะเปิดให้เขารู้ก็ได้นะคะ
ใช่อ่ะ
รู้สึกผิดเลยอะ
ไม่ผิดไม่ผิดดีมากอ่ะของลูกตา
ของนีนหนูคิดว่านีนจะเป็น ไม่เปิดไม่เออครึ่งครึ่ง
ควบคู่ปะ ควบคู่อะครึ่ง
กึ่งกึ่ง
กึ่งกึ่ง
ครึ่ง
หรอ
หนูคิดว่านีนจะไม่เปิดมากแต่ก็จะทำให้เขารู้ว่าสนใจอยู่
อ่
อ่
แอบสนใจ
า อ่า
นิดนิด
าแต่คงไม่ถึงกับขั้นแบบเอ้ยฉันชอบเธอไม่ได้เดินเข้าไปบอก
ใช่ คิดว่านีนไม่น่าทำแบบนั้น
อืม
แต่ก็อาจจะมีการส่งสัญญาณบางอย่างเหมือนกันอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ไหม
อ่าก็
คิดว่าใช่นะ
คิดว่าใช่หนูคิดว่าใช่
เออ
เอ้ยอยากถามประสบการณ์จริงแต่ไม่รู้น้องๆมีประสบการณ์จริงหรือเปล่าอ่ะ
โอ้ อืมยากเลยค่ะ
ว่าเวลาเออเวลาส่งสัญญาณให้เขารู้ทำยังไงดีแบบไปเดินหน้าห้องเรียนเขาบ่อยๆอะไรอย่างนี้หรอหรือว่าไปที่ที่เขาชอบหรือว่าเข้าไปกดไลค์เขาในไอจี
อืมถ้าวันหนึ่งมีประสบการณ์จะเอามาเล่านะคะ
ใช่
นี่แหละ อย่าลืมนะเก็บประสบการณ์แล้วมาเล่าให้พี่ฟังด้วย
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ
พี่อยากรู้ว่าว่าน้องๆสมัยเนี้ยจะเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นพี่อะถ้าเป็นรุ่นพี่สมัยก่อนโซเชียลยังไม่ค่อยมีเนาะเราก็จะเป็นแบบเดินผ่านหน้าห้องหน้าห้องเรียนเขาบ่อยๆสมมติเขาสมมติเขาเรียนพละอยู่เราก็ไปเดินผ่านตรงสนามกีฬาเยอะๆให้เขา
อ่า โอเคค่ะ
อ่
เห็นเราบ่อยๆอะไร
อุ้ย
าพอไปเลย
อย่างงี้
ได้เลยค่ะ
มันก็จะเป็น feel นั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้อาจจะเป็นแบบโซเชียลมากขึ้นอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่า
น่ารักมากๆเลยนะคะและแน่นอนว่าเพลงนี้มี challenge น่ารักน่ารักให้ทุกคนได้ทำกันด้วยให้น้องๆสอนหน่อยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะเป็นเต้นใช่ไหมคะ
ลองด้วย
ลองลองด้วยเอาลองก่อนละกัน
อ่ะลองลองก่อน
ได้ค่ะ
เป็นท่อนแรก หนึ่งสองสาม
ดุงดิงปิงป่อง ดิงดองปองปิงดองดิงปองปิงดิงดิงปิงป่องดิงดิงปิงป่องดิงดองปองปิงดองดิงปองปิงดิงดิงดิงปิงป่อง
เกือบจะถูกก็ไม่ถูกในที่สุดก็ผิดอยู่ดี
นี่
<laughs> อุ้ยยากมากเลยอ่ะเดี๋ยวพยายามจะจำอีกรอบนะ
ทำได้ค่ะทำได้
ไม่ยากค่ะทำได้
อ่ะแล้วท่อนฮุกล่ะคะมีท่าเต้นอันไหนให้เราได้จำกัน
มีมี
ได้ค่ะ
บ้าง
ครับอ่ะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ดุงดิงดิงปิงปองเธอมองฉันก่อนชุบชุบบีอย่างนี้ต้องโดนสั่งสอน
ดุง
You call me cute but I call you caught เพราะว่า truth is you look at me first boy got you shot
น่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
choreographer คนนี้คิดท่านี้จริงๆเหรอคะ
จริงค่ะ
จริงค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ดีแต่ถ้าแบบน่ารักแบบตามเพลงนี่ดีมากๆเลยอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะติดตามซิงเกิลนี้ช่องทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เอ็ม วี ปิ๊งป่องก็ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถรับชมได้ทางช่อง YouTube เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ Entertainment นะคะ
แล้วก็สามารถฟังเพลงปิงป่องได้ทุก
เย่
Music Streaming Platform เลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเรา ILY ได้ที่ทุกช่องทาง ily underscore official underscore th ค่ะ
ถ้าอยากอยากเต้น challenge เพลงนี้ต้องติดแฮชแท็กอะไรอะน้องๆ
โอ
ติ้ด hashtag ily ปิงป่องได้
ไอรีปิงปอง
ติดกันไปเลยใช่ไหมไม่ต้องมี
เลยค่ะ
ใช่
ใช่
underscore
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะได้เลย
แล้วก็มีปิงป่อง Dance Challenge ด้วยค่ะ
ปิ๊งป่องภาษาไทยเลยไหมคะ
ปิงป่องภาษาไทย
เป็นภาษาไทย
อ่าตรงตัวได้เลยง่ายๆไปเต้นกันแล้วก็ไปติดแฮชแท็กทำ challenge นี้ด้วยกันนะคะเอ็มบอกว่าน้องๆเดี๋ยวจะมีอัลบั้มไหมปีนี้
อุ
เอ้ยก็
้
มีปะ
ย
ถ้าจากงาน showcase ก็มีที่พี่กรณ์ได้พูดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่ยังบอกรายละเอียดไม่ได้
เออเออ อย่าบอกนะว่าน้องๆรู้ครั้งแรกบนเวทีตอนที่พี่กรณ์พูดอ่ะ
นั่นแหละหนูถึงบอกว่าหนูบอกไม่ได้
ใช่ บอกไม่ได้
ใช่ไหมเนี่ย
เพราะหนูไม่รู้
พี่ดูทรงแล้วเนี่ยพี่ว่า feel นั้นแต่แสดงว่าพี่กรณ์มีแผนไว้แล้วอ่าว่าปีนี้น้องๆน่า
อ่า
น่าจะใช่ค่ะ
จะมีอัลบั้ม
มารอติดตามกันดีกว่า
ต้องรอติดตามไปพร้อมกับพวกเร
ต้องรอติดตา
ใช่
า
มพวกหนูจะไปสืบจากป๊าป๊า
ได้เลย เอาแล้วมาเล่าให้พี่ฟังอีกรอบนะ
ได้ค่ะ
สองเรื่องแล้วนะประสบการณ์นะกับเรื่อง
โอเคค่ะ
กับเรื่องนี้
อัลบั้ม
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
นะคะ
ได้เลยค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวมีซิงเกิลหน้ามาพูดคุยกันอีกนะคะวันนี้ขอบคุณน้องๆ
ได้เลยค่ะ
ILY มากเลยค่
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
MellowPop.